สวัสดีค่ะมาพบกับคำพยากรณ์ของเทพธิดาพยากรณ์อีกแล้วนะคะก็เดือนนี้เรามีผู้ติดตามครบนะคะจำนวนเกิน 5,000 คนแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแจกของรางวัลนะคะเม้นใต้คลิปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกนะคะก็จะมีการดูดวงฟรีด้วยแต่ว่าดูดวงฟรีนี่เราจะโทรไปและขออัดคลิปนะคะเป็นการแบบเฉลิมฉลองที่เรามีผู้ติดตามครบ 5,000 คนค่ะเม้นใต้คลิปนี้เลยค่ะ นี่ 5,000 คนก็แจกแล้วใจดีนี่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการแจกจี้นะคะของวัดแชกงหมิวนะคะของประเทศฮ่องกงสวยงามนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนี่แล้วก็เราก็จะมีแจกของมงคลนะคะเป็นหินมงคลอีกนะคะเม้นใต้คลิปเลยค่ะสำหรับนะคะเดือนนี้ก็คือเราจะแจกกันไปเลยสำหรับการดูดวงฟรีนะคะก็คุณก็เม้นไปว่าอยากดูดวงค่ะเดี๋ยวเราจะติดต่อนัดวันแล้วก็เวลานะคะแล้วเราก็จะโทรไปหาคุณแต่ว่าขออัดคลิปเอาเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะก็เพื่อที่จะแบบว่า พูดคุยกันแล้วก็จับไพ่ ให้ชมแต่ว่าขออัดคลิปลงใน YouTube ว่าเราโทรหาแฟนคลับแท้จริงนะคะแล้วก็สำหรับนะคะหินมงคลเราก็จะแจกนะคะเม้นใต้คลิปเลยค่ะอยากได้ของรางวัลอยากจะดูดวงเดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่ามีใครได้รับของรางวัลแล้วก็ใครเป็นผู้โชคดีในการดูดวงบ้างนะคะส่วนคนที่อยากจะดูดวงแบบว่าแบบ กับเทพธิดาพยากรณ์ก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ6คำถามนะคะ299 บาทส่วนดูดวงส่วนตัวนะคะก็ยังมีอยู่นะคะในราคาพิเศษค่ะก็แอดไลน์ ID มานะคะก็ตามที่ขึ้นไว้ให้ค่ะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็จะมีทางโทรศัพท์แต่ตอนนี้ยังงดดูดวงส่วนตัวนะคะแบบตัวต่อตัวอยู่แล้วก็มีการเรียนดูดวงทางออนไลน์ด้วยค่ะนี่ เทพธิดาพยากรณ์ใจดีนะคะสำหรับนะคะคนที่บอกว่าเนี่ยทำไมพูดเยอะจังพูดทุกคลิปพูดอยู่นั่นแหละถ้าเราไม่พูดเยอะๆเราจะเอาเงินที่ไหนมาทำคลิปคะแล้วเนี่ยก็เป็นเดือนกันยายนนะคะเป็นเดือนที่แบบเทพธิดาพยากรณ์ภูมิใจมากๆเพราะว่าครั้งหนึ่งในรัชกาลที่9นะคะเคยลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดลินิวนะคะบอกว่าวันที่9เดือน9เป็นเดือนดีเป็นฤกษ์ดีนะคะก็ให้ทุกคนไหว้นะคะสิ่งของ9อย่างในรัชกาลที่9ในรัชกาลที่10นี้ก็เหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยในวันที่9เดือน9นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนำของมงคลซึ่งเป็นสิ่งของสีทองถ้าหากว่าเอาตามเคล็ดมงคลนะคะก็เป็นของ10อย่างนะคะมาวางรวมกันก็ได้ค่ะแล้วก็อธิษฐานจิตสีทองสีเหลืองนะคะแล้วก็ขอให้เราเนี่ยน้อมนำมีแต่เรื่องดีๆนะคะเป็นเดือนที่แบบมีความมงคลดังนั้นเทพธิดาพยากรณ์ก็จะแจกของรางวัลค่ะสำหรับนะคะคนที่ เกลียนมาในคอมเมนต์ของเทพธิดานะคะไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวเกลียนมาเกลียนกลับไม่โกงค่ะด่ามาด่ากลับนี่ส่วนคนที่ดีกับเราติดตามเรามาตลอด FC เราและอยู่เคียงข้างเรามาตลอดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะแจกของสมนาคุณส่วนคนที่ซื้อของเดือนนี้จะซื้อของนะคะหรือว่าดูดวงเดือนนี้นะคะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นค่ะดูดวง299 บาทเอาไปเลยค่ะ10 คำถามเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็คนที่ได้รับสิทธิ์ดูดวงฟรีนะคะเมนใต้คลิปเลยค่ะว่าอยากจะดูดวงฟรีแต่ว่าเราจะขอโทรศัพท์โทรไปหาคุณนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้แบบคอยฟังว่าเรามีปัญหาชีวิตอะไรแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงแล้วเราจะมีคำแนะนำอะไรรับรองค่ะว่าคุณฟังคำแนะนำดีๆของเทพธิดาพยากรณ์เนี่ยรับรองค่ะว่าชีวิตของคุณเนี่ยสดใสโสภาสว่างไสวแน่นอนค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในการติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์ให้รักชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะที่เป็น3สถาบันหลักของประเทศไทยนะคะวันนี้ก็ใส่สีน้ำเงินนะคะก็ในธงชาติก็จะมีความหมายถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศไทยแล้วก็เทพธิดาพยากรณ์ก็อยากจะขอดำรงนะคะ สถาบันนี้ไว้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยเรานะคะตลอดไปเพราะว่า เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสืบเนื่องมาจนถึงนะคะรุ่นดิฉันเองดิฉันก็ยังรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากๆและมาเป็นเทพธิดาพยากรณ์นี้ได้นะคะก็เพราะว่าพรอันเป็นมงคลของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะที่ให้พรนะคะให้แบบประสบความสำเร็จในชีวิตก็เลยมีวันนี้ได้ค่ะและนี่เองนะคะก็เป็นสาเหตุของความจงรักภักดีที่หมอดูคนนี้นะคะมีให้ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ จงรักภักดีเหมือนกับเช่นเทพธิดาพยากรณ์นะคะเราจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆนะคะก็ สามารถที่จะกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เทพธิดาพยากรณ์นะคะในการที่จะผลิตคลิปดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกกันอีกรอบนี้แจกไป 5,000 คนเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ารอบหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่นะคะเดือนนี้จัดไปเลยค่ะแจกของรางวัลเม้นใต้คลิปกันมานะคะขอให้ทุกคนนะคะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะไปฟังคำพยากรณ์กันเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของเกล็ดหินนะคะแทรกมาให้เป็นความรู้สาระให้ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำหินนะคะก็จะเป็นหินนะคะสอง ชนิดนะคะ ก็จะเป็นนะคะ โรโดไนท์นะคะ เป็นหินดอกกุหลาบนี่ เป็นเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงเป็นราชินีเลย ก็คือว่าจะเป็นเหมือนกับ คือเป็นหินที่รักษาบาดแผลนะคะ ของหัวใจในเรื่องราวของความรัก แล้วก็จะนำความสุขความสมหวังมาให้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นหินแห่งดอกกุหลาบเห็นไหมคะ เป็นสีชมพู อันนี้นะคะก็คือจะทำให้เยียวยารักษาบาดแผลหัวใจ ให้ความรักของเราสุขสมหวัง ถ้าเกิดใครมีปัญหาความรักนะคะ ใส่โรโดไนท์ไปเนี่ยก็จะทำให้ความรักสมหวังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหิน amethyst เห็นไหมคะ ก็จะเป็นหินนะคะในเรื่องราวของความรักคือ amethyst เนี่ยเป็นหินสีม่วง ซึ่งมีความหมายว่าจะให้ในเรื่องราวของนะคะ ความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก แล้วก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยมีความสุขสมหวัง แล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี เช่น ผู้ชายไม่มีผู้หญิงอื่น ผู้หญิงไม่มีผู้ชายอื่น มีกิ๊กมีกั๊กมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราต้องการเขามีแฟนอยู่แล้ว เราต้องการได้ให้เราเป็นตัวจริง ก็คือ amethyst นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นหินที่เยียวยาในเรื่องราวของความรักได้นะคะ แล้วก็ขจัดสิ่งที่ชั่วร้ายได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อซื้อมากับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราก็จะมีจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นหินที่สวยงามเห็นไหมคะแต่ไม่ได้ความสวยงามกับโทนสีนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีแต่เรื่องราวความรักที่ดีแล้วก็สุขสมหวังนะคะ ก็แอดไลน์ ID ติดต่อกันมาได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของนะคะ การแจกของรางวัลมาแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ว่า เรามีการแจกของรางวัลก็สามารถที่จะร่วมสนุกกันได้นะคะ นะได้เต็มที่เลยนะคะ ก็แอดไลน์ ID มานะคะ ก็แอดไลน์ ID สำหรับการซื้อหินมงคลนะคะ แล้วก็ หินมงคลแล้วก็ในการที่จะสอบถามเรื่องของการดูดวงนะคะ 299 บาทนะคะ ต่อคำถาม 6 ข้อค่ะนะคะสำหรับคนที่ต้องการติดต่อซื้อนะคะ ได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะมีโปรโมชั่นลดพิเศษด้วยค่ะ เพราะว่าเรานะคะครบผู้ติดตามนะคะ เกิน 5,000 คนแล้วนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นทั้งหินแล้วก็การแจกของรางวัลด้วยนะคะ แอดไลน์ ID มาได้ค่ะ ต่อไปไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ ค่ะ ก็มาถึงนะคะ การพยากรณ์เรื่องราวของความรักนะคะ อันนี้เราก็ใช้ Tarot มูชาค่ะ ก็จะเป็นไพ่ Tarot นะคะ ซึ่งเป็นของยุโรปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพิมพ์เมืองจีนนะคะ ก็สั่งมาจากประเทศจีนนะ นี่ ก็เป็นสำรับที่ดูง่ายนะคะ แต่หน้าไพ่เขาก็ สวยนะ แต่ว่าหน้าไพ่เขาก็ยังคงแบบ ไม่มีการเขียน The World The Sun อะไรนะคะ ใช้เลขโรมันเอานะคะ คนที่ ดูไพ่ Tarot เก่งๆก็จะมีความสามารถในการที่จะ จำได้แล้วก็ดูหน้าไพ่ได้นะคะแต่ว่าไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับนะคะคุณราศีนะคะว่าราศีของคุณเนี่ยเรื่องราวความรักนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราจัดกันไปเต็มๆนะคะ นี่ตัดไพ่3กองเดี๋ยวเราจัดกันไปเต็มๆนะคะ5ใบค่ะก็ดูนะคะว่า5ใบเนี่ยความรักของเรานี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเสียงไอเอฟเฟกของคุณแม่เข้ามานะคะเนี่ยตัวคุณ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะก็ดูกันไปค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างจับกันให้เห็นเห็นเลยนะคะสวยงามมากไพ่สีเหลืองด้วยเหลืองส้มนะคะนี่ โอเค อันนี้ดูง่ายนิดนึงนะคะก็จะเป็นเห็นเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเลยนะคะก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีช่วงนี้คุณในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะเป็นไพ่แห่งมิตรภาพที่ดีคือคุณจะทำอะไรได้เนี่ยคุณจะมีมิตรภาพที่สวยงามแล้วก็งดงามนะคะช่วงนี้นะคะดังนั้นในเรื่องราวของมิตรภาพนะคุณก็จะต้องแบบ ระมัดระวังด้วยนะคะก็คือคุณจะเป็นคนที่เป็นมิตรที่ดีแล้วก็มีการเริ่มต้นแล้วก็มีการทำอะไรหลายอย่างที่ดีดังนั้นเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อคนอื่นแล้วก็คนรอบข้างดังนั้นนะคะตัวคุณจะมีการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็พบสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมากมายค่ะคือตัวคุณเนี่ยต้องใช้มิตรภาพนะคะแล้วมิตรภาพของคุณนี่ก็จะแสนดีมากๆก็คือคุณกับคนรักของคุณคุณจะต้องเป็นคนเริ่มต้นค่ะให้ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีอะไรดีๆนะคะคุณจะต้องไม่แบบไม่เขาเรียกวู่วามหรือไม่ทำอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันแย่หรือมันอะไรเงี้ยค่ะคุณต้องไม่วู่วามนะคะแล้วคุณก็จะแบบทุกอย่างมันก็จะโอเคค่ะ นะดังนั้นคุณก็ต้องไม่วู่วามแล้วก็คุณก็จะแบบทำอะไรให้ทุกอย่างเนี้ยดีแล้วก็จะมีแต่เรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของนะคะ เขาเรียกว่าตัวคนรอบข้างหรือคนรักของคุณนะคะเขาก็จะแบบช่วงนี้นะคะก็จะแบบมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็จะให้สิ่งที่ดีกับคุณก็เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยจะเหมือนกับเป็นตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นมิตรภาพที่ดีค่ะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีกับคุณนะคะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นิดนึงแล้วคุณก็จะได้เห็นว่าความรักของเขาและคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องราวแห่งความสุขแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า คุณกับเขานี่มีมิตรภาพที่แบบโอ้โห ล้ำเลิศเลอเลิศเลอค่าอะไรประมาณนี้เลยค่ะคือตัวเขาอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างอุ่นอกอุ่นใจและมีความสุขและทำอะไรให้ตัวคุณรู้สึกที่ดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นแบบสิ่งรอบข้างที่ดีนะแล้วคุณก็จะแบบ พบเรื่องราวที่ดีๆได้ค่ะแล้วก็คุณก็จะแบบพบสิ่งเจอสิ่งอะไรที่ดีๆได้นะคะแล้วคุณก็จะได้เข้าใจแล้วเมื่อคุณมีความเข้าใจแล้วนะคะต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างแบบ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีเพิ่มมูลค่าขึ้นแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีเรื่องที่ดีค่ะคือคนรอบข้างของคุณคนรักของคุณเขาก็จะแบบดีกับคุณ แล้วเขาก็จะให้ความอบอุ่นนะแล้วเขาก็จะแบบดูแลคุณดีๆแหละช่วงเนี้ยคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะปรับจูนแก้ไขแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันได้นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องราวของมิตรภาพที่ดีๆ คนรอบข้างคุณนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ ในเรื่องราวของ ช่วงระยะเนี้ย ช่วงระยะนี้ก็คือช่วงโดยทั่วไปเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้อ่านง่ายๆนะคะ XXI นี่ ก็คือ The World นั่นเอง อันนี้เป็นเลขโรมันนะคะก็คือ เป็นเลขที่แบบ ชอบเรียกว่า XXI นะคะก็คือจะเป็นประมาณว่า เนี่ยตัวคุณเนี่ยก็จะแบบ ช่วงระยะเนี้ยทุกอย่างมันก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆเขาเรียกว่าอบอุ่นความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นคุณกับคนรักควรที่จะไปตามสถานที่ที่มีธรรมชาติเมื่อมีธรรมชาติดีๆมีธรรมชาติที่แบบเลิศเลอ perfect มีอะไรที่แบบดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ประกอบกันนะคะคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าธรรมชาตินี่สร้างสรรค์แล้วก็นำเรื่องราวที่ดีมาให้กับคุณแล้วคุณก็จะค้นพบว่าเรื่องราวของธรรมชาติเนี่ยทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันจัดหนักทุกอย่างมันจัดเต็มนะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่แสนจะสร้างสรรค์แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า คุณแล้วก็คนรักเนี่ยทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างไปด้วยความสวยงามแล้วทุกอย่างก็จะแบบมีสิ่งที่ดีๆค้นพบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายแล้วคุณก็จะได้รู้สึกเลยว่าความรักแล้วก็ความน่ายินดีอะไรทุกอย่างเนี่ยจะดีมากก็คือช่วงนี้นะคะเกณฑ์ความรักดีมากค่ะคือไปตามที่ที่มีธรรมชาติหรือว่าไปดูต้นไม้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันธรรมชาติมันแสนดีแล้วก็แสนงามนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ ตัวคุณกับคนรักช่วงนี้ ทุกอย่างมันดียกเว้นเรื่องเดียวคือว่าคุณกับคนรักเนี่ยเหมือนกับ มันจะต้องแบบ มีเรื่องที่คุณต้องคิดเยอะแล้วก็มีความเพียรพยายามเยอะดังนั้นแบบ ทุกอย่างมันก็จะแบบ โอเคทุกอย่างมันก็จะ perfect แล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็ทุกอย่าง ก็แบบ ทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า คุณแล้วก็เขาเนี่ยดีหมดแต่ระวังเรื่องมือที่3คือไม่ว่าช่วงนี้นะคะตัวคุณกับตัวเขาต่างคนต่างมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะระวังในเรื่องราวของมือที่3คือ อาจจะเกิดที่คุณหรือที่เขาก็ได้นะคะ ช่วงระยะนี้จะมีคนเข้ามาแทรกกลาง ก็คือจะมีในเรื่องราวของความชื่นชอบ ชื่นชม ความพอใจเงี้ยค่ะ จะมีคนเข้ามาแทรกกลาง ดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ พึงระมัดระวังด้วยว่าเอ้ย คนที่มาแทรกกลางเนี่ย มันจะทำให้ความรักของเราเนี่ยไม่โอเค ไม่เต็มล้นนะคะ ดังนั้นคุณควรที่จะระมัดระวังเรื่องราวของความคิดเรื่องราวของการแทรกกลาง เรื่องราวของสิ่งต่างๆ ดังนั้นเนี่ย คุณก็จะต้องระมัดระวัง เมื่อคุณระมัดระวังแล้ว ทุกอย่างมันก็จะแบบ ช่วยทำให้ความรักเนี่ยมัน smooth ได้ ก็ช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องการแทรกกลางในเรื่องราวของความรักนะ ในเรื่องราวนะคะ บทสรุปนะคะ ช่วงระยะนี้คุณต้องใช้เหตุผลนะ เนี่ย เป็นไพ่ที่สวยนะ ก็จะเป็นไพ่ราชินีคทานะคะ ก็จะต้องใช้เหตุผล อันนี้ก็จะไม่เขียนนะคะว่าเป็นคทาหรือเป็นอะไร ก็จะใช้มงกุฎแทนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ ไพ่สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะใช้สัญลักษณ์นะคะ เป็น หัวด้านบนนะคะสำหรับไพ่ชุดรองนะคะ ก็คือตัวช่วงนี้เนี่ยตัวคุณนะคะ กับ คนรอบข้างหรือสภาวะแวดล้อมต่างๆ นานานะคะ บทสรุปก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะ เมื่อคุณมีเหตุผลแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะสวยงาม ทุกอย่างก็จะเป๊ะปังเวอร์ คือเรื่องราวของความรักด้วยกัลยาณนี้ระหว่างคุณสองคนเนี่ยต้องมีเหตุผล คือจะต้องจบด้วยแบบ โอเค เริ่มต้นทุกอย่างดีสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วก็ เริ่มต้นทุกอย่างดีโอเค แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของต่างคนต่างมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันสุดท้ายนะคะ คุณแล้วก็คนรักของคุณจะต้องมีการปรับความเข้าใจ การที่คนเข้ามาไม่ได้แปลว่าเขามาแย่งนะ คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นมิตรเป็นแฟนที่เข้ามาแล้วก็เอ้ยทำให้จิตใจของเราไขว้เขวแต่เราก็จะต้องใช้เหตุผลในการที่จะประคองทำให้ชีวิตเนี่ยมันโอเคดีแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะดีค่ะ ดังนั้นก็คุณก็ควรที่จะแบบไม่ไขว้เขวเมื่อคุณไม่ไขว้เขวแล้ว ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวกนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ย พบสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เมื่อคุณไม่ไขว้เขวแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะ perfect ทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็คาดหวังค่ะ ก็ต่างคนต่างเป็นความรักที่โรแมนติก แต่อาจจะมีปัญหาความเข้าใจผิดนิดนึง เหมือนในละครเหมือนในหนังแล้วสุดท้ายนะคะ ใช้เหตุผลคุยกัน ใช้เหตุผลชั่งน้ำหนักกันทั้งคู่เนี่ย ความรักช่วงนี้เนี่ยรับรองค่ะว่าดีมากดีระดับแบบ 80-90% เลยค่ะ ใช้เหตุผลด้วยกันทั้งคู่คุยกันปรับความเข้าใจนะคะ เรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจที่เข้าใจผิดนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วทุกอย่างก็จะดีเองค่ะ